พี่น้องถามว่าคนอ่านคุตบะห์แต่ไม่ขึ้นไปเป็นอิหมัม คนอ่านคุตบะห์ไม่ได้ขึ้นไปเป็นอิหมัม คนเป็นอิหมัมนั้นคนหนึ่งพี่น้องคนอ่านคุตบะห์นั้นอีกคนหนึ่ง ฮุกุมว่าอย่างไรได้หรือไม่ และพวงอีกคำถามหนึ่งเลยคนที่มาหลังพี่น้องไม่ได้ฟังคุตบะห์ที่ เพิ่งถึงมามัสยิดเนี่ย นะเราเชิญให้เขาเป็นอิหมัมนี่ได้หรือไม่ เนาะ
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
เอาคำถามเลย แต่คนที่อ่านคุตบะห์นี้คนหนึ่ง คนที่เป็นอิหมัมนี้อีกคนหนึ่ง ลักษณะเช่นนี้พี่น้องถามว่าได้หรือไม่ นะคำตอบของประเด็นนี้พี่น้องอุลามะในมัซฮับชาฟีอียะห์นี่มีความเห็นขัดแย้งกิลับกันถึง3กลุ่ม3ทัศนะด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งพี่น้องยึดถือว่ามักรุห์ นะ กลุ่มที่หนึ่งถือว่า มักรุห์ ไม่ใช่ว่าไม่ซอพี่น้องนะซอนั่นแหละ นะมักรุห์คือพี่น้องก็คือ คนหนึ่งอ่านกุตบะห์นะอีกคนหนึ่งเป็นอิหมัม นะนี่ถือว่ามักรุห์ เพราะฉะนั้นถ้าตามอุลามะกลุ่มนี้นี่หมายความว่า คนที่อ่านกุตบะห์ นะคนนั่นแหละนะคือจะต้องเป็นอิหมัมด้วย นะนี่ตามอุลามะกลุ่มที่หนึ่ง ซึ่งมีกล่าวในหนังสือกาชิฟะตุสซายานาที่96พี่น้องบอกว่าข้อติมาตุนอัฟตัสซัยยิดูมุฮัมมัดศอเลห์บิอันนะฮูยุครอฮุอายะคตุบาฟินจุมุอะติ กัยรุลอิมามี เนี่ย ท่านซัยยิดมุฮัมมัดศอเลห์ได้ปะตะวาว่า นะมักรุห์เลยเนาะ อายะคตุบาฟินจุมุอะห์นี้กัยรุลอิมัม บุคคลที่ไม่ได้เป็นอิหมัมนำละหมาดจุมอะห์นั้น ทำการอ่านคุตบะห์นะนี่ถือว่ามักรุห์ นะเลขาในหนังสือซุลลามุตเตาฟีกนะของท่านฟะเกอับดุลลอฮ์บินฮุเซนบินตอฮิรบาลาวีอันฮัดรอมีอัตตาริมีนี่และนาที34พี่น้อง บอกเช่นเดียวกันว่า วะยุกรอฮูซาลิกอะนีอายะกูนันคอตีบุกัยรอลอิมามี นะเรื่องดังกล่าวมักรุห์นี้ก็คือ คนที่อ่านคุตบะห์ ไม่ได้มาเป็นอิหมัมละหมาดวันศุกร์ด้วย นะซึ่ง ท่านเชค ซัยยิดมุฮัมมัดศอเลห์ท่านเชคตะฮรีดนะอัลลอซาอี และก็หลายๆคนพี่น้องนะในอุลามะกลุ่มที่หนึ่งนี้นะยึดถือว่ามักรุห์ อุลามะกลุ่มที่สองพี่น้องยึดถือว่าฮารุสนะถือเป็นเรื่องที่ว่าอนุญาต นะ ถือว่าเป็นเรื่องที่อนุญาตซึ่งเป็น กลยาดีน นะของท่านอิหม่ามชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา คือเรื่องของเรื่องนี้พี่น้อง โบกลุ่มที่สองว่าอนุญาตกลุ่มแรกว่ามักรุห์เนี่ยสาเหตุก็คืออะไร สาเหตุหลักๆก็คือเขามองว่า คุตบะห์วันศุกร์เนี่ย ถ้าเปรียบแล้วประดุจดังเป็นละหมาดเหมือนกัน นะ ละหมาดวันศุกร์ละหมาดโซฮดนี่พี่น้องก็คือ4 รอกะอัต แต่พอมาละหมาดวันศุกร์เนี่ย ในวักตูโซฮดนั่นแหละเหลือ2 รอกะอัต และกะคุตบะห์ ถ้ากะว่าแทน2 รอกะอัตของละหมาด เนี่ย ตรงนี้ถึงแม้จะมีการขีลับปลีกย่อยว่าละหมาดจุมอัตมาสองหรือละหมาดจุมอัตมันเสเทว่าคนลดเลยก็ด้วยแทนกุตบะห์สองก็ตามแต่พี่น้อง แต่เพื่อพี่น้องได้เห็นง่ายๆว่า กุตบะห์วันศุกร์เนี่ย เปรียบเหมือนกับมายังเช่นเดียวกัน ไอ้มายังปกติสองรอกะอัต ก็เป็น มายังเช่นเดียวกัน นี่ ดังนั้นประเด็นอยู่ที่ว่า ใน คุตบะห์นั้น คุตบะห์วันศุกร์นั้นเมื่อคิดเป็นละหมาดแทนสองรอกะอัต ละหมาดจุมอัตสองรอกะอัต จะมองเห็นภาพว่าเท่ากับใน ฟัดดูละหมาดนี้ มีอิหมัมอยู่สองคน นะในละหมาดจุมอัตนี่ในมายังนี้พี่น้องเท่ากับมีอิหมัมอยู่สองคนในละหมาดเดียว คนที่หนึ่งก็คือคนอ่านคุตบะห์ คนที่สองก็คือคนที่นำละหมาดมายังจุมอัต ด้วยเหตุนี้เองอุลามะกลุ่มแรกพี่น้องกลุ่มที่หนึ่งบอกว่ามักรุห์ เพราะถ้าคนที่อ่านคุตบะห์นั้นถ้ากับเป็นอิหมัมเลวนั้นพี่น้องในการอ่านคุตบะห์นั้น แสดงว่าคนนั้นมาถึงมานำละหมาดสองรอกอัตนี่ละของละหมาดจุมอัตนี่ถ้าเขาละหมาดหนึ่งหนึ่งก็คืออิหมัมคนเดียว นะแต่กลุ่มที่สองนี่ถือว่าฮารุสอนุญาตซึ่งเป็นกลกอดิษและเป็นทัศนะที่มุอ์ตะมัดพี่น้อง บอกว่าอนุญาตไม่ปรือกระทำได้ นะโดยพวกเขาเล่านั้นอาศัยดาเลลหลักฐานพี่น้องก็คือหะดีษ มารุวิยาอันนันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิสตัคลาฟะอะบาบักรอฎิยัลลอฮุอันฮุฟีมารอดิฮิ นะบุนี้เอาดาเลลหลักฐานพี่น้องจากหะดีษนะระบุว่าแท้จริงแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย อิสติกลับอาบาบักพี่น้องฟีมารอดีลิยุศอลลียบินนาส ท่านรอซูลุลลอฮ์นี่ให้ท่านอบูบักนี่ นะ เป็นอิหมัมนำละหมาด ให้แก่บรรดามนุษย์ให้แก่บรรดาเหล่าซอฮาบะห์ในช่วงที่นบี ฟีมารอติฮีเจ็บป่วย ฟะอะฮรอมาบิฮิม ก็เลยอบูบักกะตักเบรอตุนอิหรอมพี่น้องนะเป็นอิหมัมนำละหมาด ซุมมาวะญะดะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกิฟฟะตันอบูบักรก็เป็นอิหมัมนำพวกซอฮาบะห์ละหมาดพี่น้องนบีก็อยู่ที่บ้าน แต่ว่าอยู่มาอบูบักรละหมาดไม่ทันเสร็จพี่น้องนบีแกรู้สึกซาว่า มีความเบาบานเราว่ามันซาอย่างชั่วขึ้น เจ็บไข้ได้ป่วยนี่มันซาอย่างชั่ว ก็เลยฟะคอรจะวะวะกอฟาอะลายาซาริอบีบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนบีก็ออกมา แล้วนบีมาหยุดยืนอยู่ซ้ายมือของท่านอบูบักร นี่ วะศอลลาบินนาสบากียาตาศอลาติฮิมอบูบักรก็ทดลงมาพี่น้อง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขึ้นไปเป็น อิหมัม นำละหมาดแทนอบูบักร ฟะซอรออบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมะมูมันบะดะอังกานะอิมามัน นี่ ตกลงท่านอบูบักรพี่น้องในละหมาดวักตูนั้นพี่น้องท่านอบูบักรได้สองตำแหน่ง เป็นมะมุมกัน หลังจากที่เป็นอิหมัมก่อน นี่ กะอบูบักรพี่น้องกะท่านนบีมาแล้วก็หมายความว่า นบีมีเกียรตินบีประเสริฐว่านะแกก็ ลงมานบีขึ้นไปเป็นอิหมัมนะแกก็ตามนบี ตกลงฟะดัลลาอะลายาวาดิศอลาติบีอิมามัยนี นี่จากหะดีษดังกล่าวพี่น้องบ่งชี้ว่า อนุญาตให้ละหมาดหนึ่งหนึ่ง ด้วยกับสองอิหมัม เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ฟาอาลาฮาซัลเกาลีถ้าเราดำเนินยึดถือตามกฎนี้นี่พี่น้อง ยายูซุอายะคตุบาอิมามนวายุศอลลีไกรุฮู นี่ ฮารุสอนุญาตให้อิหมัมอ่านกุตบะห์ ยกตัวอย่าง แล้ววายุศอลลีไกรุฮูคนอื่นจากตัวอิหมัม นำละหมาด นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ฮารุสนะถือว่าเป็นเรื่องที่อนุญาต นะ จากหนังสืออันฮาวีอัลกะบีรนะของท่านอิหมัมมาวัรดีนอแลมที่2นาที420นะถึง422 กลุ่มที่3พี่น้องยึดถือว่าไม่อนุญาตอันนี้เช่นเดียวกันนะไม่อนุญาตเลยแต่เป็น ทัศนะที่ดอเอฟเป็นโกนกอเดมของ มัซฮับ ชาฟีอีนะ ก็อยู่ในหนังสือเช่นเดียวกันพี่น้องอันฮาวีกะบีรนะของอิหมัมมาวัดดีนั่นแหละนะเล่มที่2หน้าที่420นะถึง422นะพี่น้องไปเลยได้ตรงนั้น สรุปว่ากลุ่มที่1พี่น้องได้มักรุห์ นะกลุ่มที่2ฮารอสอนุญาตได้นะกลุ่มที่3ไม่อนุญาตไม่ได้นะเนี่ย3กลุ่ม เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเพื่อต้องการที่จะออกจากการขีลับพี่น้องนะหนทางดีที่สุดก็ คนที่นะอ่านกุตบะห์แล้วนะคนนั้นเป็นอิหมัมอันนี้คือออกจากการขีลับปราศจากการขีลับใดๆทั้งสิ้นเนาะ เลกาโตมาพี่น้องถามว่าคนที่มาหลังไม่ทันได้ฟังกุตบะห์ล่ะ นะมาหลังไม่ทันได้ฟังกุตบะห์ยุมอัตที่ ให้เขาเป็นอิหมัมได้หรือไม่เนาะ นี่ในทัศนะที่อัลอาซอพี่น้องทัศนะที่มุอ์ตะมัดยึดถือว่าไม่ได้ เพราะนั้นชารัตเงื่อนไขของคนที่จะ เป็นอิหมัมนำละหมาดยุมอัตนี่พี่น้อง คนคนนั้นคือจะต้องได้ยินได้ฟัง นะซ่องกุตบะห์ยุมอัตแล้ว นะเพราะฉะนั้นถ้าเขามาทีหลังปั๊บ ไม่ได้ยินกุตบะห์ยุมอัตที่ถึงมาพอดีเขาก็ ทำท่ายกขึ้นยืนก็มัดกันเลยพี่น้องนะแต่ เขาไม่ได้ฟังซ่องกุตบะห์ที่นี้ เราจะให้เขาเป็นตัวอิหมัมนั้นไม่ได้ถือว่าไม่ซอเนาะ เหมือนอยู่ในหนังสือนะตะปีข้างๆของกิตาบบุกยะมุสตัรชิดีนพี่น้องนาที่37นี่บอกว่า ฟาอิดะตุนอุชตูริตอฟีอิมามินญูมุอะนะเขาได้วางชะรัตเงื่อนไขไว้เกี่ยวกับกรณีผู้ที่จะเป็นอิหมัมนำละหมาดวันศุกร์นี้ อัยยะกูนาฮุวัลคอตีบุ ก็คือ อิหมัมคนนั้นที่จะนำละหมาดยุมัตต้องเป็นคอตีบ ก็คือคนอ่านกุตบะห์เอง หรือหมายเอายะดูรัล กุตบะตานะหรือว่า เขาคนนั้นได้ฮะดีรได้รับฟัง กุตบะห์ยุมัตแล้ว ถึงไม่อ่าน กุตบะห์เอง ก็ตามแต่เขา ได้ยินได้ฟังกุตบะห์แล้วนี่คือเป็นชะรัตเป็นเงื่อนไขเนาะ นะไปเลยได้ในนาที37วัลลอฮุอาลัม และก็อีกปัญหาหนึ่งเลยพี่น้อง นี่ปัญหานี้สั้น พี่น้องถามว่าในกรณีที่เราต้องซูยุดซาวีเราจะต้องนั่งท่าไหนอย่างไร เอายกตัวอย่างปันนี้พี่น้อง เช่นเหมือนกับว่าเรา ละทิ้งตะชะฮุดอาวาล เนี่ยเราลืม ตะยัดอาวาลในรอกะอัตที่สอง นะเราทำไปถึงรอกะอัตที่สามพี่น้องเราทำไปถึงรอกะอัตที่สี่ เรานึกขึ้นได้ห้าชั้นละทิ้ง นี่ตะชะฮุดอาวาลซะแล้วนะซึ่งสุนัตให้ชดเชยโดยการซูยุดซาวีเนี่ย ถึงพอนั่งในรอกะอัตที่สี่ก่อนให้สลามนั้นพี่น้องข้างแข้งใจว่านั่งตะวัดรุกหรือนั่งอิบติรอช นั่งตะวัดรุกก็คือรอกะอัตที่สี่นั่งปกติก็คือว่านตะโพกของเราว่านของเราเรียดชิดกับพื้นเนบชิดกับพื้น นะ ถ้านั่งอิบติรอชก็คือนั่งเหมือนตายัดอวานนั้นพี่น้องก็คือ สะโพกของเราหน้าว่านของเรานี่ตั้งบน ฝ่าเท้า ตั้งบนตีนซ้าย ถามว่าเมื่อเราต้องการจะลงไปสู่หยุดสาวีเลยพี่น้อง ก็นายสลามเนี่ย เรานั่งทัน นะดังนั้นคำตอบของประเด็นนี้ก็คือสูนันให้เรานั่งท่าอิฟติรอช ดูโดอิฟติรอชพี่น้อง นั่งอิฟติรอชนี่ก็คือนั่ง เหมือนกับเรานั่ง ในตะชะฮุดอวานนั่นแหละ ก็คือสะโพกของเราตั้งบน ตีนซ้ายพี่น้องตีนขวาเรากระปัก ดังนั้นใน รอกาตสุดท้ายนั้นพี่น้องไม่ต้องนั่ง ตะวัรรุก นี่ให้สุนัตให้นั่งท่าอิบติรอชนะ เพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าฟุกฮะก็เล็งว่า ถ้าไปนั่งท่าตะวัรรุกอย่างปกตินั้นพี่น้องสะโพกของเราไปเหน็บชิดอยู่กับพื้นต้องลุกขึ้นมา อย่างลำบากแล้วในการลงไป สู่จุดสาวี ดังนั้นเรานั่งท่าอิบติรอชจะต่อแล้ว นั่งเมืองขนัง ตะยัดอวานนั้น แต่เดี๋ยวก็พอคนให้สลาม เราก็ ลงไปสู่จุดสาวีก็เรียนนั่งท่าเตรียมพร้อมพี่น้องนั่งท่าเตรียมพร้อมที่จะลงไป สู่จุดสาวีเนาะ เมื่อระบุกล่าวในหนังสือซาบิลาพี่น้องเล่มที่1นาที220นี่บอกว่า Bermula barang betapa kelakuan duduk dalam tasyahud itu อันหนึ่งการนั่งท่าต่างๆในตัชฮุดนี่พี่น้องนั่งท่าไหนก็ได้ทั้งเพมาก็ยาอิตุฮารุส เนี่ยนั่งท่าในได้ทั้งเพพี่น้องฮารุส Tetapi sunat pada tasyahud awal แต่ว่าสุนัตเนาะในการนั่งตัชฮุดอาวานในรอที่สอง และด้านตัชฮุดอาคิร และตัชฮุดอาคิรทายัตครั้งสุดท้ายยัง mengeringikan dia oleh sujud sahwi เนี่ยพี่น้อง ในตัชฮุด นั่งตัชฮุดครั้งสุดท้าย ที่มีการติดตามด้วยการสุญูดซาวีเลยเนี่ย ดีสุนัตให้นั่งปันปรือพี่น้องดีสุนัต akan duduk iftirash seperti duduk antara dua sujud เนี่ย สุนัตให้นั่งท่าอิฟติรอชนะเนี่ยเหมือนกับการนั่งระหว่างสองสุญูด นะการนั่งอิสติรอฮะนะ หรือว่าการนั่งของคนมัสโบกพี่น้อง เนี่ย เช่นเดียวกันนี่ตัวอิหมัมก็ได้รางวัลตีซี่เลยพี่น้องคนนั่งตะวัรรุกนะว่านเนบชิดกับพื้นนั่นคืออิหมัม แต่เรามัสโบกเนี่ยก็ให้สุนัตให้นั่งท่าอิฟติรอชนี่แหละ นะสะโพกตั้งบนตีนซ้ายนี่เพราะเราเตรียมพร้อมที่จะลุกขึ้นยืนไปต่อรอกานลาว นะเพราะฉะนั้น นะประเด็นนี้พี่น้อง นะก็ถือว่าสรุปได้ว่าสุนัตให้เรานั่งท่า อิฟติรอชนะก็ถามว่าเลยเสทองนั่งท่านี้ เป็นท่าเตรียมพร้อมพี่น้องสะดวกในการที่จะ ลงไปสู่ยุดซาวีเนาะในหนังสือซาบิลายเนาะ อาเลมที่1นาที220นะวัลลอฮุอะลัมนะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนุ่นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีสมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีดตรา 81 เท่านั้น